โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม HON นะครับ ในโหมด rank ซี
โดนเขาปั่น
เอ็มนะครับ กับฮีโร่ Monkey King นั่นเองนะครับ
เขาปั่นเราอะพี่
ปล่อยเขาไป พี่ไม่ค่อยสนใจอยู่แล้ว เรื่องปกติอะ
พี่บอลทำที่เสียงก็ดัง
โอเค patch นี้คือ patch ล่าสุดคือมังกี้มันออกกระทาฟ้าได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเพิ่มเติมตรงที่ว่า skill หนึ่งเขาสามารถสไลด์ได้สามทีนะครับ จากสองนะ เพิ่มอีกหนึ่งครั้งมันก็ไม่ค่อยคุ้มหรอก ถ้าจะออกจริงๆอะ
ครั้งสุดท้ายแค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะที่ผมบอกไว้ก่อน
นอกนั้นก็เหมือนเดิมหมดอะ
บอลตายวะนะ มึงตายฮะ บอกให้อยู่อ่ะ มีอะไรไหมนินจา
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ตันเข้าไม่ได้วะ มันสองพอดีอะ โดนนั่นน่ะเอาไม่โดน
มันรู้สึกหน่วงๆวะ
ไม่ได้วะ
ระวัง
มันดึงคลิปไม่ได้นี่หว่า ปล่อยมันไปถ้าดึงไม่ได้ หน่วงไงวะพี่
ปิงมันเยอะเมื่อกี้ปิงขึ้นเป็นร้อยเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเขา
แน่กลาง
รวมเซิร์ฟซีก็ได้
น่าจะใช่ ไม่ดีให้
ศัตรูหายไป
กลางยังไม่ไปไหน น่าจะรุน
มันน่าจะหาแก้หวาดอยู่วินเดีย
รุนจริงรุนล่างวะเดี๋ยวพี่ไปตัดก็ได้ น่าจะทันเหรอวะ
ผมเหมือนกระทาฟ้าให้พี่เลยหน้าแรก
ได้
บอลต้องให้มึงสักสามไหมถ้าสามหน้าหน้าลองไอ้นินจาเนี่ย
ขึ้นไปบนนะ
โอเค กลับไปละ แต่วินดีเวลหนึ่งอ่ะวินดีก็บาง
น่าจะได้อยู่แล้ว
ดาวแล้ว แต่กี้มันเยอะอยู่ใจเย็น เมื่อกี้มันมันหลีกให้นินจาไอ้นี่ หลีกให้นินจาเวล
Regeneration.
เออ เติมมาจากเกมพูดเราก็ได้
อะไรเขาเนี่ย
อยากลองวินดิ
ชอบมากเลยพวกปั่นๆเนี้ย
มันยังพิมพ์อยู่นะ
ไม่ดูเขาทำเลย
ตอนถ้าจังหวะกูได้กูเอานะวินดี
นี่มัน toxic player นี่หว่า
ใช่ใช่คือรู้จักพี่แหละแล้วก็
เออปกติอะ
กูต้องเก็บขวานแล้วใช้ขวานแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ ซื้อรองเท้าก่อน เฮ้ยตันได้ตันได้อยู่นั่นน่ะ ตีสมุดทิ้ง ออกละ ห้าวิว่ะ
supply เหลือสิบห้าชาร์จเลยเหรอ
วิ่งดีๆมีตันยัง
บอลเป็นไงบ้างอะ
กูได้นี่
ได้ปะ
ผมได้นี่อยู่ไม่มีอะไรแล้วปอน มาดิเจ็บทั้งคู่อ่ะ กูเจ็บกว่าวะ
กำลังไปช่วยแล้ว
ไม่ดีมาแล้ว
ผมว่าเราน่าจะวิ่งไปตัด rune เร็วกว่านะครับเพราะว่าเรามี ulti อะ พี่ warp บนได้นะพี่มี rune แฮดนะจะบวกก็บวกนะ
ไงก็ได้ความตันไม่ทัน
เอาเดี๋ยวดิ
ผมไม่ผมได้แค่สโลว์อะ
เอาเลย
ไม่มีอะไรแล้วมันไม่เล่นกับผมด้วย พี่ไปงัดวินดีเลย สมุดนะ เฮ้ยโดดทัน
ไม่ได้วะ
ตันได้เอาให้ตายเนี่ยแทงให้แล้วอ่ะ
ดาวป่าตายอยู่ดี
โดนดาวป่าตาย
เออ
มันต้องเอามันต้องเอาวินดี อาเจโนไซด์
ล่างก็ตายอ่ะตายคู่ด้วย
ข้างล่างเจโนไซด์ด้วย มันต้องตัดวินดีก่อนโหดจัง
อืมอะไรนั่นนน
มันบอกว่าโหดจัง
<laughs>
ถ้าเรา
นี่รอเข้ากลางกับพี่ก็ได้เนี่ย ทันด้าเนี่ย
เออได้ต้องให้ปอนให้ปอนไปเข้าก็ได้ ผมเบลไปก่อน วินดิไปนะพี่มันหกแล้วนะ บอกว่ามันหกแล้ว ปอนเจอนะ
จะรับเหรอ
รู้ปอนมัน
หกแล้วอ่ะตัดจบเลยนะเนี่ย ฮีโร่น่ารำคาญอ่ะ
นินจาขวด
พี่น่าจะตายว่ะปอนพี่ว่าปอนช่วยพี่ไม่ทันหรอก
นินจามาทำเพียงแล้ว
กลางสองอ่ะช่วยบนเลย บนตาย
นินจาตาย
เออ
สิบวิผมอัพได้
ไม่เป็นไรฟาร์มไปเลยฟาร์มได้ฟาร์มไปก่อนเลย
ผมเล่นกระดาฟ้าไง
ระวัง
ไม่อยากลึกมากไง มิดิเขายังยืนอยู่แสดงว่าต้องได้วอล์กเหรอวะ
แต่ว่านินจาหายด้วย
ศัตรูหายไป
กลับบ้านก่อนแล้วกัน
เอาละ
มาดิมาดิ
มันเอาผม ตามไม่ถึงวะ ได้ตัวสโลได้อะนึกว่าปอนเข้าต่อ
ไซเลนไปแล้ว
เอาผมเอาผมแน่
อะไรเขาเนี่ย ได้เลยก็ได้นะ
ผมไม่ค่อยมีเลือดเท่าไหร่
ขึ้นเลยในป่า เรียบร้อย
ตันคู่เหรอ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ระวังรับนะพี่ตรงเนี้ย
พี่ซื้อกลมาร์แป๊บ
ไปเลยไปเลย
ฮีโร่มัน ทำให้มังกี้มาเล่นยาก
จะเอา ถึกไปไหมเนี่ย
ฮีโร่มันถึกไปใช่
ใช่เฮ้ยแต่แม่งเดินมาแล้ว
เอาดิ ได้ป่ะ
ผมออกไม่ได้แล้ว
สวยสวย
โดนที่อะไรวะ
พี่ตาย โดนทันด้าไง
โดนสกิลทันด้า
ทันด้ามาเติมอืม
นักแข่งวะ
ใช่ ฮีโร่มันกะจะแบบอย่างนี้อยู่แล้วไงหนีไม่ได้แล้วลิงอ่ะเจอแบบเนี้ย
กูติดไอเทมไอเด้งเลือดกดแล้วเด้งเลือดไปเลยวะ ติดไว้ก่อนเอาไว้หนี เผื่อได้ดิ้นจังหวะสุดท้าย
ก็ดีดันลึกไปเนาะ
วาร์ปมากลาง
พี่อีกทำบนปะ บนปะ คนนึง
วาร์ปมากลางแล้ว เออเดี๋ยววิ่งไปได้
ไม่น่าทันแล้วไปแล้ว
กำลังวิ่ง เฮ้ยกาดิมันโดนวิดีไล่อะ
Regeneration.
ขอเว็บคลิปแป๊บหนึ่งแล้วกันไม่มีเวลแล้วตอนนี้
พวกกูไม่น่ารอดหรอก ทันด้ามีทันด้าอีก ตายป่ะนะ นินจาก็ได้ เออนินจาตายคุ้มกว่า
ปิงได้ปะ ถ้าติ๊กได้นี่จบเลยเนี่ย
มาร์คมาร์คแหมเรียกซะน่ารักติ๊ก นี่ทิ้งล่างให้อดรีลีนสบายสบายแครี่เลยนะเนี่ย ต้องเก็บขวานไว้ปลาสมุนนะพี่
ระวัง
เอาทันด้าก็ได้ ไอ้เหี้ยอะไรมันนินจาก็ได้นะ
สักตัว
โดนโดนสวยสวยสวย
ยิงไปเลยก็ได้นะถ้ามีอะ
ไอ้เหี้ย
เสียดายนะยิงไปเลยเมื่อกี้
มานาไม่พอ
ติดซัพพลายไว้ก็ได้มันก็ติดบัตรเฉลี่ยอะ
ไอ้เหี้ยหมาหมานู่นกูไปนู่นตายหาย
นินเขาโยนปะนั่นน่ะ
ฮะ
นินเขาโยนหรือเปล่า
ไม่รู้มันมันอยากจะโชว์ช่ำไหวไหมนะล่าง
อดินทิ้งเลยวะ
Double tap.
ไหวไหมเนี่ย
อยู่มันจัดจ้านไอ้ทันด้าทำกระทาฟ้านะ
สวย
กระทาฟ้าก็โหดเหี้ยสี่วิเอง
ไม่ค่อยคุ้มนะสำหรับพี่ทันได้ทาฟ้าชิ้นแรก
We be under siege.
ไม่รู้มันวะ
สู้ Prison Box ดีกว่าเยอะ
อาจจะแบบมีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
ไม่จำเป็นต้องออกเลยอะ skill cooldown มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนี่ย
หรอ กูชอบมันวะ
ก็ดีเล่นอะไรเนี่ยโอ้โห ดูเลือดหมูอะออร่าดูดเลือดอะ ทำไมออกของแบบนั้นวะเนี่ย
ไป
ก็ดี
นึกว่าบอกนนท์ไอ้เหี้ย
แก๊งยากฮีโร่แบบนี้แม่ง
ตาม
คู่ปรับตลอดกาลปะเนี่ย
ปองมันยังพูดไม่ได้หรอวะ
แม่ง
ไม่ดีมา
ติ๊กพี่เฉยเลย เอาไงดีบนอะ
นินจาผมไปงัดเองก็ได้ไม่นี่เอา
คือไม่มีอะไรไงน่าจะกลับละ
ผมไปเติมกลางก็ได้ล่าง
ล่างนี่ก็โดนนักนะ
ตาย
ไม่น่ารอดหรอก
มันดูมันทำมันออกดูด
ได้มั้ง
Hot streak.
หมูก่อนวะ
That felt good, didn't it?
แล้วทำไมกาดีมันออกดูดหมูก่อนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
ได้บอมกลางอยู่อะ
The Legion have plundered a Hellborn tower.
ดักทำนินจาในป่าก็ได้
นินจาไม่เท่าไหร่แพนด้า
ได้กลาง
เฮ้ยโดนวิจิวิก่อน
We be under siege.
กูหวาดแค่ขนาดนี้นะรับมันจะไหว ดี
น่าจะมีคนมาล่าง
พี่สาม สามสิบผมวาร์ปได้อะ
ไม่ต้องก็ได้
We be under siege.
ยังไงวะจะมาวาด
มันไม่รอดอยู่แล้ว
เฮ้ยวาร์ปวาร์ปเหี้ยไหม
ถ้าจะมา
เฮ้ย
ได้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 
โดนแก้หวาดแล้วล่ะ
The Hellborn have plundered a Legion tower.
พี่ไม่มีว้าบนว่ะ อยากจะขึ้นไปช่วยนะ
วิ
พี่ว่าดินตายวะ
ตายรอเหี้ยเลย
ตายดีรออะไรอะ นั่นไง
โดนแก้หวาดแล้วแหละไอ้เหี้ยหวาดนี้ได้แลกคิวกับวินดิแม่งไม่คุ้มเลย
บนต่อมาอันตีไปแล้วอันตีไปแล้ว
วาร์ปได้วาร์ปได้อยู่พี่ไปให้ถึงก่อนผมค่อยวาร์ปไปปอมันทำเหี้ยอะไรมันจะล้อเล่นต่อเหรอ รอมันแก้หวาดใช่ไหมแล้วก็เอา ไอ้นิกายอยู่กูบอลฟิงเข้าเลย โดนใบสัตว์ เฮ้ยเชือกหมดเชือกหมดตายตายไฟไหม้ ห้าวิตันได้ตันได้แล้วอะ
คือไอเทมผมจะออกแปลกๆนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็เล่นได้แหละนะ เดี๋ยวชิ้นต่อไปมันขึ้นเป็นนูกับแยกล่างนะครับมันต้องเน้นไอเทม
พอมันซื้อหวาด
โดมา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 นะโดมา
ปลดหรือว่ากันตัวเองนิดนึงนะ
วิดีมันแก้หวาด
เพราะว่าฮีโร่ฝั่งนู้นมัน skill จุกจิกเกินไป
ยังยังมันยังไม่ซื้อเออซื้อละนอน
เฮ้ยมันซื้อมาแล้วมันจะขึ้นแล้ว
เร็ววันนั้นเร็ววันนั้น
Double damage.
วิดีวิดีจับวิดีได้ ไป
ถอยเลยถอยเลยไม่เอาไม่เอา
ออกยังไงแค่นั้นแหละถามก่อน
The Legion have plundered the Hellborn Tower.
วิ่งมาหาพี่ได้ ไหม
ผมว่าไปเลย อันตีมันขัดปะวะ
ไม่ขัดไม่ขัดมันแค่ทำให้หนีไม่ได้ใช่
ไอลิงกูวินวอล์กชิ้นแรกวะ ตาดีกูมันมันออกของงั้นมัน
เท่อยู่นะพี่ว่าเท่อยู่นะ
มันหน้ากากผีด้วยวะไอสัตว์กูว่าฝรั่งแล้ว
คนไทยนี่แหละก็พูดอยู่เว้ย
หลอกพูดวะผมไม่ได้เปิดไมค์มัน ไปบนไหม ทันด้ากลาง
ทำคลิปกระดิ่ง
We be under siege.
ทันด้ากลางอยู่กับรีเวเนนต์แก้วาดละ
กลางก็ได้นะหามุมเข้าไปสตาร์ทให้พี่หน่อย
จะ มันออกแล้ว
งั้นก็เคลียร์คลิปให้หน่อย
จากเท้าฟ้าแล้วเนี่ย ชิ้นเดียว
ของตัวเองนะ
อืมของตัวเองสองร้อย
วิธีมันยังแก้หวัดเลยมา
เออมันยังไม่แก้วาดตรงนั้นว่ะ
แสดงว่าคงไม่นี่มั้ง
ยังมันยังไม่สงสัยเป็นกูนี่กูโดนตัวแรกนะกูกูกูสงสัยแล้วนะบอลนะ
เออ
เรเวนแนนกับแพมโบมันไอ้แบมโบมันไอ้นี่ว่ะ ชนล่างสบายชนแบบยับเลย
มันคอมโบกันปอมรอกลางพอรีเน้นวอล์กมา
ไอ้นี่มา ทำได้อยู่ในป่า
ไม่มีวาร์ปนะ
เอาแพนด้า
เอาไหมมา
เอาเร็วเลยอยู่นู่นสองอะ จะเสกคลิปในไอ้เหี้ย อ้าว
สุดจัด
คาฟ้านะแพนด้า
We be under siege. Walk the plank.
ทำเขาหนักๆหน่อยเขาต้นเกมเขาทำอะไรเขาก็ไม่รู้
ดึง
ใช่ใช่ เกมเขาล่อทาฟ้ามาแล้วเอาเท่ทำคลิปป้าวะไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
แม่น่าเสียดายสุดท้ายแม่งล้ำหน้าไปซะก่อน
Illusion.
ตรงนั้นอย่าไปเล่นกับมันก็ได้นะ
ระวัง
เราอยู่มุมเราดีกว่าเราวาดเยอะวิดีเห็นไหมบอลถ้าเข้าเข้าวิดีดีเพราะว่านินจา
แบมโบ้นะเว้ยระวังนะ
เนี่ยถ้าถ้าจะเอาวิดีนะ
Take that, you scurvy dog!
เอาได้เอาก่อนเลย
เออเอาก่อนรอตัวอื่นจะเอาหลัง
There be blood. These take that, you The Legion have plundered a Hellborn tower.
อ่ะตีจะแตก นินจาแก้หวัดใช้เสียงไอ้โจรสลัดเหมือนกบแล้ววะไม่เท่เลย
ไม่รู้เนี่ยมันไม่เท่
ฮึแล้วมึงจะมาคอนแบบนี้นี่นะนินจาแม่ครับบอลเฮ้ยเพื่อนโดนนะ
อ่าโอเคโอเค
ทันเปล่า
ไม่น่าได้วะ
เฮ้ยโดนสกิลหนึ่ง
แยกล่างแยกล่าง
Shark food!
โดนใบ้วะโอ้โหร่างแตก
Take no prisoners!
โดนใบ้อีกรอบ
Let none survive! There be blood in these waters.
ใจเย็นออกออกพี่ยังอยู่
ออกอยู่แล้วแหละ
เกิดปะทันด้าซื้อเกิดทันด้าซื้อเกิดดาวฟ้าไปสกิลหนึ่งสี่วินี่เปิดหน้ากากโดนเผาไม่หน้ากาก
ไม่รอดอยู่ดีอะ
พี่ผมได้ของพี่แล้วเกิดมาซื้อได้เลยทำอะไรกันเวทไหมหรือว่าไง
อ่าโอเค
บี เค บี
พี่เหรอ
เออพี่จะออกอะไรสามพันเก้า
บี เค บี อ่ะ
โนยักล่าง พี บี
ใช่มันต้องมี ไม่มีก็จบเพอะ
อะดรีนาลีนบอกกลัวคืนหน่อยอ้าวตาย
อ้าว
อดินเขาออกอะไรเขาไม่รู้เนี่ยงงไปหมดแล้วเมาส์ไม่ลื่นวะหรือมือไม่ไปวะ
โดนมาหามึง
ลากเมาส์ไม่ไป
ทำไมบอลคือ
มาหามึง
โอเคกูวาดฟ้าไว้เนี่ยหมดแล้วเฮียไม่เอานะไม่เอานะตรงกลางเฮ้ยกูกูทันนะวอล์กเนี่ย
Invisibility.
นินจาบ้านแทนเฮ้ยบอลวินดิวินดิเดินทางนี้
เคลียร์บนดิ
วิ่งดูนะ
เฮ้ยเหมือนจะหวาดว่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอามันมันวิ่งกลับนะนินจาก็ได้เดี๋ยวดูข้างหลังก่อน
เพื่อน กะจะเล่นแล้วอ่ะ
เออกูดูข้างหลังอยู่
วิ่งขึ้นไป
ได้อยู่นะ
วิ
ทันด้าวอล์กให้เฮียจะเล่นไหมพี่
มันติดแล้วนะทันด้า
โคตรมืดเลย
ดีก่อน
Shark food!
ไว้ ไปหนึ่งยังมีอะไรไอ้เหี้ยหมาสองตัว
มาสองตัว
โคตรหนืดเอาดิ
Dead men
โมบังคับโมบังคับหมาเหรอดูอยู่ไหนมา
Young Lord Landlord's home.
มันเลย skill แบบฟึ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 บไม่สนุกว่ะ
มันผิวมันผิว
เออมันทำให้ movement ในการเล่นของมันเยอะขึ้นนิดนึงแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากขนาดที่แบบจัดจ้าน
มีหวาดนะอ๋อนึกว่ามีหวาด
นอนพกกวาดฟ้าหน่อย
เนี่ยกูสั่งสองอันแล้ว
อารมณ์เหมือน patch มังกี้ก่อนที่เขาแบบปรับให้มันต้องมีกระทาฟ้า skill โดดต้นไม้ได้
แต่นี้มีหนึ่งเพิ่มมาอีก
ใช่ แต่แพทก่อนนั้นมันโกงจริงมังกี้นะ
ไอ้ครับไม่ต้องกระทาฟ้าแล้วกระโดดต้นไม้ได้
อ่าใช่แล้วนะว่าโยกเลนอ่ะโดนแบนทุกตาเลย โยกเลนเสร็จเข้าป่า <laughs> โยกเลนเสร็จเข้าป่า
ปอนสี่ตัวแล้วไอ้เหี้ยนินจา
มันคงจะเหมือนว่ามันก๊อปดอต้าจนเกินไปมั้ง
มันก็จะเรียกว่าก๊อปก็ไม่ได้พี่มันก็เกมเครือๆกันแหละ
ก็ ลูกกันนะลูกรักเลยแหละ
มันลูกกัน
ผู้ผลิตคนเดียวไอ้ผู้พัฒนาคนเดียวกันนะ
ตอนนี้ฮอน คนโตแล้วตอนเนี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮอน ฮอนแม่งคน โต
The Legion have plundered a Hellborn tower.
ลูกคนโตปอนเพื่อนเจอนินจาวะ
วอคาไป
เดี๋ยวนินจาจะโผล่ตรงเนี้ยเอาไหมเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยโดนด้วย
เฮ้ยเพื่อนยกโดนไอ้เหี้ย อุ้ยทีแตกไอ้เหี้ย
เขาโยนปะนั่นน่ะ
ไม่หรอกพี่มันโง่จริง เขียดไป เนี่ยการดีสายสายไอ้นี่พี่สายโดต้าไอ้เหี้ย หน้ากากเนี่ย พอมานากดให้เพื่อนได้ใครเอาไหมพี่กูซื้อมาไว้เนี่ย
เอาเอามาเพื่ออะไร
เอามันกดใส่ให้เพื่อนกดแล้วมันเด้ง
ไม่ไม่มึงก็รู้ว่าพี่มี skill regen มานานแล้ว
อ๋อไม่เพื่อ
มากดให้กูดิ
กดให้ปอนนุ่นไป
แล้วได้ฟื้นต่อด้วย
เพื่อนโดนแล้วอดินเขาโยนน่ะ
เออ
เออ
เหมือนนินจาเฮ้ยกูว่านินจาดีว่ะดีว่ะ เล่นแยกล่างดีกว่าเล่นแบบเฮ้ยแยกล่างเดี๋ยวมันจะโลกมีคาฟ้าละสามสีดีกว่า บี เค บี ดีกว่าไม่หมด
เดี๋ยวพี่ดันกลางแป๊บเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ได้ได้ บอลรอซ้อนกาดิ รอให้มันแบบโดนจนแบบหน้าเข้าจริงๆนะ ต้องเอาวินดีอ่ะ เนี่ยถ้าจะเอาวินดี เข้าเปล่า
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ได้จะโดน กดรีเฟรชป่ะ
Hot streak.
กดตีละ
ต่อได้ปะ
มาดิมาดิรออยู่
ต่อได้ปะต่อได้ปะมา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 
ทันด้า เฮ้ยบอลทันด้าไว้
เอาสักตัวเอาให้ได้เอาให้ได้ได้ปะไม่ได้ก็ออกไม่ได้ก็ออก
ออกมาแล้ว เปิดดันไปให้อะ เอาดิเด้เอา แน่ไม่ตายแน่เลย แล้วมันจะรี มันจะรีเฟรช
Behold the Pirate King!
โยกจนหัวหมุนอะโยกสามทีอะ
มันจะรีเฟรชนะไอ้ทันด้านินจาออกเกมมาพี่นินจาออกเกมมา
อืมปล่อยเข้าไป วินดีได้แล้ววินดีได้แล้ววินดีได้แล้ว
นินจาออกเกมอ่ะ ทำไมพี่นุ้แม่งเล่นแล้วเจอพวกแบบชอบสกิลปากเงี้ยกูอย่างชอบ
ไม่รู้อ่ะ
ขายของออกไปแล้วนินจาออกไปแล้วพี่ ต้นเกมอย่างเท่เลยสัตว์
พูดมากจะเลือกตัว
เอฟ ซี พี่นุไอ้เหี้ย เอฟ ซี จริง
เออว่าก่อน
ชอบว่ะ
ระวัง ระวัง
เล่นเล่น ได้ งั้นมาพี่เออเผื่อได้อยู่
งั้นไม่ได้ เมื่อกี้หนึ่งสามไม่ติดเฉยเลยกูงงแดกเลยไหม
อันสิบสามบาทสิบสามบาท
The Legion have plundered a Hellborn tower.
เฮ้ยพี่หน้าป้อมพี่
มังกี้มันน่าจะโยกเพื่อนได้เนอะ
ยังไงโยกเพื่อน
ให้มันหลุดวาร์ปอะไรเงี้ย
เกิน
เออ
The Legion have plundered a Hellborn tower.
ขนาดเดโว ยังทำได้เลย
โวมันไม่ใช่อย่างนั้นไงมันไม่เหมือนมังคี
กูรู้เลยอะพูดมาแบบเนี้ยเมื่อกี้กูรู้เลยอะ
เออ
มันก็มีบ้างว่าวะ เกมนี้จริงๆมันควรจะได้เยอะกว่านี้แต่ว่านั่นแหละนะ
ปากไว้ เกือบเฟี้ยวเลย
ผมก็ไม่ได้อยากจะอะไรกับเขาอยู่แล้วอะ
Let none survive.
โอ้โห แล้วมันพุ่งออกมาเนี่ย
The Legion have plundered a
จบ
ดีนะ บี เค บี โหลดเสร็จเมื่อกี้พอดี
Hellborn tower.
นอนรอบป่ะ
ได้ได้ได้รอด
กูกูมากูมา
แต่กูตายแล้วพี่ต้องรอดเฮ้ยได้อยู่
Shiver me timbers!
รวมร่างทัน พี่อนายพี่อนายอนายเป็นผมผมเอาแล้วเนี่ย
เข้าเข้าพี่
ปอนแทงให้แล้วปืนอะไรถวายให้เลย
ว่าไม่ได้วะ
พีชีพให้แล้วเนี่ย เออ
You Silence oh, be boarded.
เด็กๆไปน้อง ไม่ได้พี่
อ้าวพี่อิมด้วยเหรอวะ
อันอะไรอิมกันนะพร้อมกัน
เออ
เออเออใช่ใช่โหเป็นไงการเสียหลักครั้งนี้กูคุ้มค่า
ไม่พี่ไม่ได้คิดว่าพี่จะ สิบห้าศูนย์มาถึงตอนนี้ไง คือต้นเกมพี่ตายไปสี่ตัวสามสี่ตัวเลยไง
A Hellborn barracks has been sacked.
พี่ก็เลยแบบเออว่ะ ช่างมันแล้วกัน
ต้องบอกว่า มีคาถาฟ้าแล้วโหดงี้ว่ะ
มันไม่เชิงว่าโหดแค่ movement ในการเล่นมันเล่นเยอะ
A Hellborn barracks has been sacked.
ขึ้นอ่ะ คือแค่ไม่มีกระทาฟ้ามันก็เล่นเยอะขึ้นอยู่แล้วใช่ป่ะ แม่งมีกระทาฟ้าอีกเยอะกว่าเดิมอีก
เห็นทันด้าหรือยังไม่รู้
นี่นี่อีลีกูเอ้ยอีลีอะไรอีลีนกู
กูนี่
<laughs> โอ้สองกติตายเถอะ
เก่งไอ้เหี้ยเนี่ย
อะไรอะ นินจาไปแล้วอ่ะพี่
ปล่อยเขาไปเผื่อเขาจะเจอทางที่ดีกว่า
ไอ้เหี้ยพูดอย่างเท่ไอ้สัตว์
ไม่รู้อ่ะ
เข้า เข้าตัวเองหมด
ขนาดไม่มีกระทาฟ้ามันก็ต้องเล่นเยอะขึ้นอ่ะกระทาฟ้ามาแม่งเล่นเยอะกว่าเดิมอีก
อ๋ออะดรีนาลีนไม่ใช่คนไทย
อืม เฮ้ย ต้องเอาวินดีวะ
กูถึงว่า
The Legion have plundered a Hellborn tower.
ไม่มันล้มไง
ใช่คนนี่ปะวะ
สิงคโปร์แหละ
เออ
เซิร์ฟซี
เซิร์ฟซีเนี่ยมันรวมหมดแล้วก็น่าจะปนๆกันไปอะ
เออ
ฝรั่งกินแดง
เออตอนแหลมันเออพอเป็นเซิร์ฟซีนี่น่าไปเล่นเนี่ยไอคนที่แบบสำเนียงอังกฤษชัดๆนี่เล่นได้เลย นี่เว้ยสองรอบแล้วเว้ย อย่าลืมตีบาแลกก่อน เจอ เขียวเลยงาม
Someone's all washed up.
ไปเล่นในบอลไหม
A Hellborn a Hellborn barracks
มือไม่ไปจริงๆว่ะ เล่นช่วงเวลานี้แม่งมือแข็งอะ กดให้ตัวเองด้วย <laughs>
เออกดให้ดีนีมาดีนี
เอาไปเอาไปไปไปผมให้อดีตแล้วกันนะโอเคชอบเขาอ่ะโอเคก็จบลงที่เรียบร้อยนะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผิดพลาดในก็ขอโทษด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายจ้า